สวัสดีครับ พี่น้องนักสะสม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกับช่องสมาคมชาแนลอีกเช่นเคย วันนี้ก็มีเหรียญชนิด10 บาท มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความหายาก และก็ ขายง่าย ราคายังไม่แพง เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญของ รัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญวาระที่ระลึก แบบนี้ยังเป็นราคาปกติ ราคาไม่แพง นะครับแบบราคา แพงก็อีกแบบหนึ่ง นะครับราคาปานกลางก็อยู่ที่ 30-40 บาท สำหรับเหรียญที่ระลึกวาระ ราคาสูงสุดก็อยู่ที่100เหรียญละ100นั่นก็คือ มีครุฑอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็เหรียญเนื้อเกินมีเรือ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับก็ ถ้า เรามีเหรียญ ปีพ.ศ.หายากชนิด10 บาท อย่างเช่นปีพ.ศ. 2541 นะครับ ปีพ.ศ. 2541 เราสมมุติว่าเรามีปีพ.ศ. 2541 สองเหรียญนี้ เราก็สามารถนำเหรียญ ที่ระลึกวาระ จำนวน50เหรียญ เหรียญเนื้อเกินมีเรือจำนวน50เหรียญ แนบไปกับ เหรียญปีพ.ศ. 2541 เหรียญ ที่ระลึกวาระเราก็สามารถขายได้ในราคาเหรียญละ10 บาทขึ้นไป 13 ถึง 15 บาท แต่ถ้าเรา ไม่มีเหรียญ ปีพ.ศ. 2541 เป็นเหรียญหลัก เขาจะไม่รับซื้อเลย นะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนี่ก็เช่นกัน นะครับถ้าไม่มีปี 41 ไม่มีเหรียญหลัก เขาก็จะไม่รับซื้อเช่นกัน แต่ถ้าเรามีเหรียญหลักแนบไปกับเหรียญหลัก เราก็จะได้ราคาเหรียญละ 10 บาทขึ้นไป 30 บาท ถึง 40 บาท แล้วแต่ช่องนะครับ แล้วแต่ความนิยมของช่องนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับที่เหรียญหายากขายง่ายนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเหรียญหายากนะครับ แต่ถ้ามีแล้วขายง่าย ขายง่ายก็หมายความว่ามีช่องรับซื้อหลายช่องนะครับ มีช่องรับซื้อหลายช่อง อย่างเช่นช่องป้านาฏคนใจดีนะครับ ก็รับซื้อนะครับ แต่ก่อนที่เราจะส่งเหรียญไปขาย เราก็ส่งรูปเหรียญไปทางไลน์ก่อน พูดคุยตกลงกันนะครับ พูดคุยตกลงกัน ถึงเราจะมีที่อยู่ของช่อง เราก็ยังส่งเหรียญไปก่อนไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้คุยตกลงกันนะครับ อันนี้ขอแนะนำอย่างนี้นะครับ ใครคิดจะขายเหรียญนะครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ